โรคนะครับที่มีอาการแปลกๆนะครับที่ CIA สหรัฐอเมริกาบอกว่ารัสเซียเป็นโรคที่ ก่อขึ้นมานะครับและอยู่ระหว่างการสอบสวนเรื่องนี้นะครับที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สถานทูตเจ้าที่หน่วยลับ นะครับของสหรัฐอเมริกาหรือที่เรียกว่า CIA นั้นเกิดล้มป่วย นะครับด้วยอาการนี้ในหลายๆสถานทูตหลังจากที่เกิดความขัดแย้งกับรัสเซียอย่างหนักนะครับที่ผ่านมาเรื่องนี้ถูกกล่าวอ้างมาโดยตลอดฮะตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับซึ่งเป็นรูปแบบการต่อสู้ในรูปแบบใหม่ฮะหลังจากที่มีความขัดแย้งหนักระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาแต่หลังจากที่มีการหารือและมีการพูดคุยกันระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดน กับประธานาธิบดี นะครับของรัสเซียวลาดาเมียร์ปูติน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นประเด็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้แน่นอนฮะทั้งสถานการณ์โควิด -19 และเหตุการณ์สำคัญสำคัญ ที่เกิดขึ้นทั่วโลก เป็นประเด็นที่น่าสนใจ ไวรัสสายพันธุ์เดลต้านะครับเล่นงานอาณานิคมเอเชียอาคเนย์อ่วม นะครับสถิติตายที่อินโดนีเซียมาเลเซียพม่าแซงอินเดีย อินโดนีเซียสั่งนะครับเปลี่ยนการผลิตออกซิเจนเกือบทั้งหมดของประเทศให้เป็นการใช้ทางการแพทย์เพื่อตอบสนองความต้องการการพุ่งทะยานของผู้ป่วยโควิด -19 นะครับ ด้านมาเลเซียโรงพยาบาลอยู่ในสภาพคนไข้ล้นจนเตียงไม่พอ และต้องรักษาบนพื้นที่นะครับขณะที่พม่าสัปเหร่อ เมืองย่างกุ้งต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำ ไม่มีเวลาพัก การเผาศพกลางแจ้ง ระหว่างที่โควิด -19 ระบาดที่สุดในอินเดียนะครับช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสร้างความหวาดกลัวไปทั่วโลก แต่2สัปดาห์ผ่านมา 3 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับกล่าวข้างต้นนะครับมีอัตราการตายจากโควิด -19 จำนวนประชากรแซงหน้าแดนพรตะเป็นที่เรียบร้อย โดยสาเหตุคือการระบาดโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้า สถานการณ์อย่างที่เกิดขึ้นนะครับขณะนี้ชาติภูมิภาครายอื่นๆก็ผลัดกันรายงานยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่พุ่งทำลายสถิติเช่นกันกำลังกลายเป็นการเพิ่มภาระหนักให้แก่ระบบสาธารณสุขแม้รัฐบาลจะออกมาตรการจำกัดแบบเข้มงวดเพื่อชะลอการระบาดก็ตาม นะครับการทางนี้หัวหน้า แผนกที่ดูแลสุสานได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีทีวีเมียวดีของพม่าว่าพนักงาน350คนทำงาน3กะ นับจากวันที่8เดือนนี้เพื่อฝังและเผาศพนะครับประชาชนในย่างกุ้งสุสานหลัก7แห่งอย่างเหมาะสมทิ้งท้ายว่าเฉพาะวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เจ้าที่เผาศพไปกว่า 1,200 ศพ รวมถึงผู้ป่วยที่ตายที่บ้าน 1,000 กับ65 คนและ 169 คนตายที่โรงพยาบาล นะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็กลับมาพุ่งสูงขึ้นคาดอุปทานตึงตัวหุ้นสหรัฐอเมริกาทองคำนั้นกลับมาติดบวก ราคาน้ำมันขยับตัวขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ 1.5 ดอลลาร์สหรัฐนะจากความคาดหมายอุปทานโลกตึงตัวท่ามกลางการฟื้นตัวโควิด -19 ของเศรษฐกิจส่วนวอลล์สตรีทปิดบวกเล็กน้อยจับตารายงานผลการประกอบการ นะครับเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ขณะที่ทองคำนั้นมีการปรับขึ้นในขณะที่น้ำมันในประเทศไทยเริ่มลง นะครับจะช้ากว่าต่างประเทศประมาณ 3-4 วัน นะครับอิสราเอลกลับมาใช้กรีนพลัสนะครับคนไม่ฉีดวัคซีนห้ามเข้าพื้นที่สาธารณะ นะครับอิสราเอลได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ 22 กรกฎาคม แถลง แผน 1 ซึ่งจะอนุมัติ เฉพาะคนที่มีภูมิคุ้มกันโควิด -19 หรือคนที่มีผลตรวจไม่นานนะครับเป็นลบ ใครยังสถานที่สาธารณะบางแห่งเช่นร้านอาหารศูนย์ออกกำลังกายโบสถ์ยิวและหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 กลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องระยะหลัง นะครับในขณะที่เจ้าชายเฮลี่ นะครับในอาชีพนักเขียนการงานใหม่ที่ส่อเป็นบอมเฟส2ราชวงศ์วันจะแชร์อะไรเพิ่มเติม นะครับปรากฏว่าปฏิกิริยาดังระเบิดเปรี้ยงปรากฏขึ้นในทั่วทวีปเมื่อเจ้าชายเฮนรี่โอรสน้องของเจ้าฟ้าชายชาลมกุฎราชกุมารแห่งสหราชอาณาจักรอังกฤษ ประกาศว่า ทรงอยู่ระหว่างการ สานผลงานประพันธ์ซึ่ง AP พร้อมกับสำนักข่าวอื่นๆและบรรดาสื่อมวลชนใหญ่ น้อยนะทั่วโลก รายงานว่าสำนักพิมพ์เพนกวิน แรนดอมเฮาส์นะครับที่ดีลอยู่กับเจ้าชายแฮร์รี่เรียกงานประพันธ์นี้ว่าบันทึกความทรงจำที่เปิดชีวิตส่วนพระองค์อย่างลึกซึ้ง และจับใจแต่สาธารณชนตั้งตารอคอยว่าจะมีการแชร์ประสบการณ์ที่จะแฉความลับอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับ ญาติพระวงศ์แห่งตระกูลอังกฤษหรือไม่ ในขณะที่ศูนย์ควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกายัน หนุนฉีดวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแม้จะมีความเสี่ยงทางระบบประสาท นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสำนักงานอาหารและยานะครับได้เพิ่มเติมคำเตือนของเอกสารโควิด -19 เข็มเดียวของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันระบุข้อมูลบ่งชี้ว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับระบบประสาทที่เกิดขึ้นมากพอๆกับในช่วง 6 สัปดาห์หลัง ฉีดวัคซีน แม้รายงานเกิดอาการระบบประสาทที่เกิดขึ้นอย่างมากนะครับในบุคคลผู้ฉีดโควิด -19 ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแต่ประโยชน์ของมันมีมากกว่าความเสี่ยง จากความเห็นของคณะที่ปรึกษาชุดหนึ่งแห่งศูนย์ควบคุมป้องกันโรค ของสหรัฐอเมริกาหรือ CDC นะครับคณะที่ปรึกษากลุ่มควบคุมโรคติดต่อแห่งสหรัฐอเมริกาทำการประเมินความเสี่ยงของวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันหลังได้รายงานเบื้องต้นเกี่ยวกับโรคกลุ่มอาหารกินเลงบาเรหรือโรคประสาทกล้ามเนื้อที่ทำให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาตอ่อนแรงเฉียบพลันชั่วคราว นะครับคณะทำการที่ปรึกษา ที่กำหนดปฏิบัติภูมิคุ้มกันโรคนะครับของ CDC แสดงจุดยืนสนับสนุนอย่างหนักแน่น สำหรับการเดินทางใช้วัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ CDC กล่าวระหว่างการประชุมมีความปลอดภัยมากกว่าในขณะที่ CIA ยืนยันมีเจ้าที่และครอบครัว 100 คนล้มป่วยด้วย ภาวะ ฮาวานาซินโดรม วิลเลียม เบิร์นส์นะครับผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองของกลางของ CIA ระบุว่ามีเจ้าหน้าที่อเมริกันนะครับ200 คนรวมถึงเจ้าที่ของ CIA และสมาชิกครอบครัวประมาณ 100 คนเกิดภาวะนะครับฮาวานาซินโดรมซึ่งหมายถึงโรคปริศนาที่ทำให้เกิดอาการป่วยนะครับศีรษะและมึนงงโดยไม่ทราบสาเหตุ ในการให้สัมภาษณ์กับ สถานีวิทยุแห่งชาติสหรัฐอเมริกาครั้งแรกหลังจากรับตำแหน่งผู้อำนวยการ CIA นะครับเมื่อเดือนมีนาคมเบิร์นส์ยืนยันว่า CIA กำลังสืบสวนหาต้นตอของอาการป่วยนี้ และตนยังมอบให้กับเจ้าที่อาวุโสร่วมกันปฏิบัติ นะครับเรื่องของการล่าตัวนะครับ อุสมะบินลาเดนอดีตผู้นำอัลกออิดะนะครับเป็นหัวหน้าสืบสวนรวมถึงเพิ่มจุดบุคลากรทางการแพทย์ ทีมเป็น 3 เท่าตัว CIA นะครับยังลด ระยะเวลานะครับบุคลากรล้มป่วยที่ต้องรอแอดมิดในโรงพยาบาลทหารแห่งชาติ วอลเดอรีดจาก 8 สัปดาห์เหลือ 2 สัปดาห์เบิร์นชี้ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ภาวะ ฮาวานาซินโดรมเกิดจากฝีมือมนุษย์และเชื่อว่ารัสเซียอาจจะอยู่เบื้องหลังทว่ายังไม่ขอเปิดเผยบทสรุปต่างๆจนกว่ากระบวนการสอบสวนจะสิ้นสุด รัฐบาลรัสเซียยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องนี้ ในขณะที่สหรัฐอเมริกายันคนฉีดวัคซีนแล้วไม่ต้องสวมหน้ากากนะครับแม้ติดเชื้อโควิด -19 จะพุ่งไม่หยุดก็ตาม ศูนย์ควบคุมป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ CDC ยังไม่ปรับเปลี่ยนคำแนะนำด้านการสวมหน้ากากแม้การกลายพันธุ์เดลต้ากำลังอาละวาดอย่างหนักทั่วสหรัฐอเมริกา ผลักเคสผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายวันใหม่พุ่งสูงต่อเนื่องจากคำยืนยันของผู้อำนวยการ CDC ซึ่งระบุไว้ในวันพฤหัสที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางการรายงานรัฐบาลกำลังพิจารณาทบทวนในเรื่องดังกล่าว นะครับวาเลนสกี้ไม่พูดอย่างชัดเจนว่า CDC กำลังพิจารณาเปลี่ยนแปลงคำแนะนำหรือไม่หลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนพฤษภาคม CDC ทำการผ่อนปรนแนะนำอนุญาตให้ผู้ที่รับการฉีดวัคซีนแล้วไม่ต้องสวมหน้ากาก ตามพื้นที่สาธารณะเกือบทั้งหมดซึ่งหลายรัฐตอนนี้ก็ใช้วิธีการกลับมาทำการล็อกดาวน์อีกระลอกหนึ่ง นะครับสาวโคลัมเบีย กระโดดบันจี้จัมป์ดิ่งเหวนะครับสื่อสารพลาดยังไม่ทันผูกเชือก หญิงสาวโคลัมเบียรายหนึ่งนะครับต้องมาจบชีวิตอย่างน่าสลดนะครับ เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอกระโดดบันจี้จัมป์ สู่เหวลึกมุ่งหน้าสู่ความตายหลังสื่อสารผิดพลาดทำให้เธอกระโจนลงสะพานทั้งที่ยังไม่ทันได้ทำการผูกเชือก นะครับนายกเทศมนตรีเฟนโดเนียสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนท้องถิ่นเกี่ยวกับอุบัติเหตุแปลกประหลาดในเมือง อามากาทางตอนเหนือของโคลัมเบียนะซึ่งเธอเป็นเด็กสาววัย 25 ปีนะครับกระโดดบันจี้จัมป์เป็นครั้งแรก แฟนหนุ่มของเธอซึ่งไม่เปิดเผยชื่อเดินทางไปยังสะพานนี้ จุดกระโดดบันจี้จัมป์ยอดนิยมดูแลโดยบริษัทท้องถิ่น Sky Bungee Jumping นะครับตามรายงานของสำนักข่าว New Fresh ระบุว่าทั้งสองกระโดด รายที่ 90 ของวันนี้ นะครับ เจ้าที่เน้นย้ำว่าเรื่องเศร้านี้มันมีต้นตอจากการเข้าใจผิดใหญ่หลวงสัญญาณคือให้แฟนหนุ่มของเธอเป็นคนกระโดด เพราะว่ามัน มัดอุปกรณ์ครบเรียบร้อยแล้วพวกเขาเพิ่งใส่สายรัดให้เธอดังนั้นเธอ จึงเกิดความสับสนนะฮะกระนั้นก็ตามเจ้าที่เปิดการสอบสวนอ้างว่ามีบริษัท หลายบริษัทที่ให้บริการบันจี้จัมป์บริเวณดังกล่าวแล้วก็ไม่มีการให้ได้รับอนุญาตซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ อุบัติเหตุที่น่าแปลกใจในขณะที่ทีมแฮนด์บอล ของนอร์เวย์ถูกปรับฐานสวมกางเกงกีฬาแบบแทนบิกินี่ นะครับ ทีมแฮนด์บอล ชายหาดหญิงของนอร์เวย์ถูกปรับเป็นเงินจำนวน 1,500 ยูโรราวประมาณ 58,000 บาทนะครับฐานแต่งกายไม่เหมาะสมหลังพวกเธอสวมกางเกงขาสั้นแบบแนบเนื้อแทนบิกินี่ระหว่างลงทำศึกชิงแชมป์ แห่งชาติยุโรปในบัลแกเรียเมื่อไม่นานที่ผ่านมา สหภาพแฮนด์บอลยุโรปนะครับแถลงว่ากรรมการด้านระเบียบวินัยของ สหพันธ์ได้พิจารณาเคสการแต่งกายไม่เหมาะสมของทีมแฮนด์บอล ชายหาดหญิงของนอร์เวย์ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างการแข่งขันชิงเหรียญทองกับสเปน ก่อนการแข่งขันนะครับปรากฏว่าชาติยุโรปจะเริ่มต้นขึ้นนอร์เวย์ได้เข้าปรึกษาพูดคุยกับสมาพันธ์แฮนด์บอลยุโรปเพื่อขอใส่กางเกงขาสั้นลงเล่นแต่ปรากฏว่านอร์เวย์ไม่อนุญาตและได้รับการเตือนว่าหากมีทีมแฮนด์บอลหญิงฝ่าฝืนก็จะถูกลงโทษด้วยการปรับถึงแม้ตัดสิทธิ์การแข่งขันก็ตามฮะซึ่งก็เป็นเหตุการณ์แปลกๆฮะที่เกิดขึ้นในขณะที่ฟิลิปปินส์ นะครับก็ห้ามผู้เดินทางจากมาเลเซียและก็ไทยเข้าประเทศนะครับเป็นการชั่วคราวเพราะกลัวสายพันธุ์เดลต้าเข้าไปแพร่ระบาด ฟิลิปปินส์งดรับต่างชาติ นะครับที่เดินทางเข้าประเทศไม่ว่าจะเป็นไทยมาเลเซียเข้าประเทศเป็นการชั่วคราวระหว่าง 25-31 กรกฎาคม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 โฆษกประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ตูริโกตูเตอร์เต้นะครับบอกว่ามาตรการการจำกัดการเดินทางดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโควิด -19 กลายพันธุ์ต่างๆนะครับ แพร่กระจายในชุมชนของฟิลิปปินส์มากกว่านี้ก่อนหน้านี้ฟิลิปปินส์ได้ ประกาศงดรับผู้เดินทางจาก 8 ประเทศที่รวมไปถึงอินเดียและก็อินโดนีเซีย นะครับในขณะที่สิงคโปร์นะครับ เผยผู้ติดเชื้อใหม่ 3 ใน 4 ที่ฉีดวัคซีนแล้วนะอาการตอนนี้ไม่รุนแรงสิงคโปร์นะฮะเผยผู้ติดเชื้อรายใหม่ ในช่วง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นกลุ่มคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว 3 ใน 4 โดยผู้ติดเชื้อกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ไม่แสดงอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อยสิงคโปร์ฉีดวัคซีนอย่างน้อย 1 เข็มครอบคลุมประชากรไปแล้ว 75% ซึ่งเป็นอัตราการฉีดวัคซีนสูงสุดในรอบ 2 ของโลกรองจาก สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งเป็นข้อมูลของสำนักข่าวรอยเตอร์และเวลานี้ชาวสิงคโปร์ราวครึ่งประเทศฉีดวัคซีนครบ 2 โดสแล้ว ในช่วง 28 วันที่ผ่านมาสิงคโปร์พบผู้ติดเชื้อในชุมชนทั้งสิ้น 1,000 กับ 96 รายในจำนวนนี้ 484 รายหรือ 44% นะครับติดเชื้อทั้งที่ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม 30% ฉีดวัคซีนเพียง 1 เข็มและ 25% เป็นคนที่ยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีน ทั้งนี้ผู้ติดเชื้อ เพียง 7 รายแสดงอาการหนักถึงขั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณออกซิเจนในปอดโดยเป็นคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน 6 ราย ฉีด 1 เข็มอีก 1 ราย ดูในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นว่าสถานการณ์โควิด -19 ในมาเลเซียและในไทย กำลังมีตัวเลขที่พุ่งสูงขึ้นนะครับอย่างน้อย 4 ประเทศในเอเชียตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ก็พุ่งสูงขึ้นเช่นกัน นะครับฟิลิปปินส์ตอนนี้ประกาศไม่ให้ไทยและมาเลเซียเดินทางเข้าประเทศเพราะสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังพุ่งสูงขึ้น ส่วนโรคนะครับที่มีอาการแปลกๆนะครับที่ CIA สหรัฐอเมริกาบอกว่ารัสเซียเป็นโรคที่ ก่อขึ้นมานะครับและอยู่ระหว่างการสอบสวนเรื่องนี้นะครับที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สถานทูตเจ้าที่หน่วยลับ นะครับของสหรัฐอเมริกาหรือที่เรียกว่า CIA นั้นเกิดล้มป่วย นะครับด้วยอาการนี้ในหลายๆสถานทูตหลังจากที่เกิดความขัดแย้งกับรัสเซียอย่างหนักนะครับที่ผ่านมาเรื่องนี้ถูกกล่าวอ้างมาโดยตลอดฮะตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับซึ่งเป็นรูปแบบการต่อสู้ในรูปแบบใหม่ฮะหลังจากที่มีความขัดแย้งหนักระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาแต่หลังจากที่มีการหารือและมีการพูดคุยกันระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดน กับประธานาธิบดี นะครับของรัสเซียวลาดาเมียร์ปูตินนะครับตอนนี้ท่าทีระหว่างรัสเซียกับสหรัฐดีขึ้นนะครับสหรัฐอเมริกาอังกฤษกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่การโจมตี นะครับจีนเป็นสำคัญโดยภาพรวม ขณะนี้ นะครับโควิด -19 ยังคงแพร่ระบาดอย่างหนักและในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยังเป็นเป้าหมายในเรื่องของการขายวัคซีนและผมยืนยันมาโดยตลอดวัคซีนที่ดีที่สุดในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันคงมียี่ห้อเดียวคือ Johnson & Johnson ถึงแม้ว่า Johnson & Johnson จะมีการเตือนข้างผลิตภัณฑ์ว่าจะเกิดอาการเหน็บชา นะครับหรือว่าอัมพาตครึ่งตัวเป็นการชั่วคราว แล้วก็ลิ่มเลือดอุดตันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวัคซีนของ Johnson & Johnson สามารถที่จะรักษาตัวกลายพันธุ์ได้ดีที่สุดถึง 95% นะครับนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
วันที่ในชีวิต นั้นมีแต่คืนไร้ดาว เมื่อมองด้วยใจปวดร้าว เห็นมีแต่ความมืดมน พรหมลิขิตขีดซ้ำเคราะห์กรรมกระหน่ำต้องจำทุกทน ทุกอย่างมันดูสับสน ต่างเป็นคนไม่มีความหวัง
เหมือนทุกวันเป็นวันสุดท้าย ชีวิตไม่มีความหมาย ทนอยู่กับลมหายใจ ที่มันไร้ค่า ขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง ต่อเติมพลังให้แสงนำไป แม้เป็นโอกาสสุดท้ายฉันก็ยังหวัง รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อยไกลสุดไกลเท่าไร จะอยากเพียงใดต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังมีหวัง
วันที่ในชีวิต นั้นมีแต่คืนไร้ดาว เมื่อมองด้วยใจปวดร้าว เห็นมีแต่ความมืดมน พรหมลิขิตขีดซ้ำ เคราะห์กรรมกระหน่ำต้องจำทุกทน ทุกอย่างมันดูสับสน ดังเป็นคนไม่มีความหวัง
เหมือนต้องอยู่เป็นวันสุดท้าย ชีวิตไม่มีความหมาย ทนอยู่กับลมหายใจ ที่มันไร้ค่า ขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง ต่อเติมพลังให้แสงนำไป แม้เป็นโอกาสสุดท้ายฉันก็ยังหวัง รอแสงแห่งความหวังสักครั้งถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อให้ไกลสุดไกลเท่าไร จะอยากเพียงไรต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้งถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อให้ไกลสุดไกลแสนไกล จะอยากเพียงไรต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังมีหวัง